แล้ว
บ่ ถ้าสิเอิ้นก็ตัดเขานะไว้หลัง
เอานี่ อันนี้เอานี่
อันนี้หัวหน้าแก๊ง
ตัดเขา
ใช่
พ่อใหญ่ เพิ่นบ่มีเพิ่นก็บ่แล้วนะครับ หัวโปบ่ยิ้มบ่ได้ครับ แข้วบ่มี กินซี้นหลาย ย้อนมันนี่แหละ แต่ว่าแข้วออก
แจ๊ค เพิ่นว่าเพิ่นใช้ลิ้นหลาย แข้วบ่ยั่ง
มันหลอกนม อ่ะ โซ่ด้วย น้องสังโซ่นะ อันนี้ทีมงานเพิ่นมาบ้านเขาซอยเพิ่น เจ้าของมันบ่ไปเบิ่งดอกจักเทื่อ เพิ่นปีหน้าเซาเฮ็ดข้าวแล้วเพิ่นสิเฮ็ดหญ้าขาย เพิ่นว่า
เอิ้นเอา เอิ้นเอาหลอดได้ห่วย อะไร
เขาเว้นมาจ้ะ
เขาเว้นอยู่ แต่ว่าถึงเวลาสิมา
อ๋อ ตั้งไว้
ตั้งไว้ใส่แต่ไม่หมองตั้ง
นี่ นี่
ตรงแม่
ไว้ให้ยายนางไอ้เนี่ย
นี่ เดี๋ยว ต่อข่อย ใหญ่วัดเอาสัง
ข่อยกองหนึ่ง
แยกหกแหละ
แจกกองหาหรือกองพัน
เฮ็ดจักกองนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดกอง
ไปคง
เห็นปะ เฮ็ดแปดกอง
ไปคงยังไม่ว่าดอก แต่ว่า
อ้าว ป้องกันอีกเป็นหกแล้วนี่
ยายวัน
นี่อีกสองกองฮะ
ป้องกันแต่ ป้องกันเจ้า
ป้องกันข่อย
5 หรือ 7 5 3 5
ฮะ
เฮ็ดเจ็ดเลย เจ็ดกอง กองละพัน
เฮ็ดเจ็ดมันบ่ ฮะ
กองละพัน เออ
เอาแบ่งอีก
อ๋อ แบ่งครึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ แปดตัวนี้ แปดได้นี่
ใช่
โอ้ กองเดี๋ยวมานับ กองเดี๋ยวมาแพง แพง บ่แพง
บอกแล้วมันไปหมด เบรกนะ เบรกนะ
เอาเพียงใส่ได้ยังไง
บ่แม่นจะถอดไฟ ไฟจัดให้
ไปปัด หิวข้าวไว้ทุกคนเลย
ไฟอันนี้อยู่ดิ
โอ้ยหิวอยู่
โอ้ ทีมงานเพิ่นแน่นอนอยู่
เพิ่นเช้าเบิดได้บ่
ขายเงินเนี่ย
เต้ต่อเลยแจ็ค
มาแต่กินข้าว
ข้าวสวย
ข้าวเช้า
กรุงเทพฯ
พอดี
ข้าวห้องเสิร์ฟ
มันเดี๋ยวไปมักลูกน้องเลย ลูกน้องเรางามเลย แกอีกก็มือ แกกูเอาแห้งเลย กูมักอันลูกน้องต้อมร้านกุ้ง
นี่
ให้ก่อน
โอ้ย เดี๋ยวแต่คุยกันเอาตัวเนาะ
ให้ก่อน
แป้งอันนี้
ให้ก่อน
ตัดออกก็ได้อยู่ดอก
แป้งครับแป้ง
ออกกล้องแน่
เอ้า
กุ้งมาคักๆ กันนี่
ตอนนี้
ร้านตรงนี้ ร้านตรงนี้
มันคนเมือง
เออ
พอได้ลูกได้ผัวแล้ว
โสด แจ๊ค บ่แม่นบ่
ฮะ
พอได้ลูกได้ผัวแล้ว
จะมาแจกอีหยังบาดนี่ หาส่วนรวม
มึงอะตัวเล่งนี่ตะเกีย
มึงเล่งอีกแล้ว
ได้งานย้อนบักแจ๊กได้นั่น แจ๊กคัดให้ได้นั่น เออ เจ้าของร้านว่าแจ๊กไปไหนผู้นี้เป็นไหนผู้นี้ว่าซั่น แจ๊กว่าเอาผู้นี้ละอ้ายว่าซั่น
ผ่านการตรวจสอบ
แม่น
โอ้คันบ่ผ่านมาเลยคันบ่ผ่านเกิดมันถือโค้งตัวเนี่ย
โอ้โห
เออ
แจก
เกือบอี
เกือบไปกินก็เจ้าอีนี่เลยนะ
แจกบ่ ตาแจก
เอาไง
พี่อยู่ในหัน
ซุปเปอร์สองกันเนี่ยกดบอกกัน
สิออกแห้งไหนนะ
เออเพียคนไทย
ออกแห้งไหน
เพียนี่ได้พอแต่มันใส่รถเลย
เอาซื้อได้บัน เอาอะไร
สามอัน
ได้สามอันได้ละหนึ่ง กับผ้าเครื่องของตัว
อีกสองอัน
อีกสองอันเนาะอีกสองอันเหลืออีกกัน
สองเทือ พันสองเทือ
สี่
สามก่อน
ให้มันได้สี่
สามตอนสามแบ่งสาม
สามกับปั้นสอง
อยู่ซื้อแกอยู่ซื้อมึง
โอ้แล้วบ่เข้าใจบ่เข้าใจ เห็นไหมได้ขวนบ่คมกัน
ห่วย เข้มตลอดแหละ
ซับจึงซับจึงเดี๋ยวขัดปัดขัดปัด
คันมีดเสือไปแต่โลกมีดกูเข้มตลอดเฮ็ดด้ามเฮ็ดรับคมตลอด บานเวิร์น
คันมีดนี่ครับคันมีดที่กล้วย
แม่นเข้มตลอดครับเข้มฟรี เข้มฟรีเข้มฟรีมีตาเขาไขว้เข้มฟรี ด้ามหักมาเปลี่ยนด้ามไหม
โอ้คือดีแต่ว่า เปลี่ยนในซูเนล
คันมีตาเขากล้วยเนี่ยนะลูก
<coughs>
เฮ็ดไปสามมาเดี๋ยวไปเดือนเดียว
บ่ฮักตัวมือนี่
แล่
บ่ฮักบ่มือนี้
โว้ยมื้อนี้โอ้ยสุดยอด
สิหาไม่ยุ่งไม่
แล้วยอดนั่นนั่น
เฮ็ดเอาใหม่
สาม สี่
หาดาบมันว่าไหน
ไม่ใช่สังถ้ามันออกแบบเองของเพิ่น
หัวมากันเลยผม
ผมหลาย
เอา สอง
สิจะได้บัน
สองนี่กับตัวนี้
สองวันนี้
เกี่ยวตัวนี้สองสี่
ขาเพิ่ง
ยากเลย
นี่เด้พ่อใหญ่ใส่กระโดดครับใส่กระโดด
พอแล้วเดี๋ยว
ทางนี้มันสั่นทางนี้มันยาวตำนี้ละ
เลย
ไป
ตำรวจ
ฮะ
ไป
หน่อยด้วย ป้องกัน
อ๋อเข้ามาไว้แต่
อ๋อ
บอกว่า สีเลี้ยวซึ่งสีโหสูงเลย
เดือด
เราอย่างเงี้ยถ้าไปกินจับว่า
ว่าจะชี้ต่อไปทุกวัน
คิด
ชี้ หรือสิมาเพกก่อน
ไปเขาเอาอยู่
โอ้ยบ่เหลือ
สีมันคนเดือด
เมื่อ แม่นแม่นแม่น มาทางใดคือมาทางนี้วะ
ที่ไหนสัก
โลเคชั่นคือมาทางผม
มาได้เบิดตัวเนาะลงให้กัน
แม่นอีหลี หัวล้านๆแม่นอีหลี ไปครับผู้ใหญ่บ้านแบ่งเลย
เอาเบิ่งเนี่ยโอ้
ไป แบ่งยังนี่
ครับ โอ้จักบ่พอวันก่อนนะ
นี่บ่
จักกันอยู่เนาะ จักบ่พอก่อนจักกันอยู่
ลิ้นเราลิ้นเราลิ้นเรา
แบ็ค
มามาข้างหน้ามา คันมาเอาแต่ซี้นได้แต่ซี้นเด้ คันมาก่อนเอาซี้นสิได้กินเหล้าพร้อม
ลมคมได้ โอ้
คำคม
พ่อก็จะเอิ้นหัวหน้าอีหลีตัวนี้เนาะ ข้าร่มเลื่อนไหล
ใช่นี่ เครื่อง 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 โอ้ย พลาด บ่เครื่อง ความสามารถลดลง นี่ เอาไง บ่เครื่องกับเครื่อง
ไม่เอาเป็นทัดวัด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปละเอกบาดนี้
เลย กำก่อน โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น อ้าย
พ่อเป็นเฮ้ย เมื่อยปัดเลย เอาอันนี้มากินที่ มา ตักมาแล้วสิ มาจุมาจุ
โอเค
เอาจานมาแบกมาถือน้ำด้วยด้วยนะ
เอาอะไร
กินได้อยู่
เอาไป ขอสิไปนำจุ เอาแจ่วไปนำเอา
ถ่ายเบิดเลย
ไม่ครับ จุ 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 จุ
เอามา เอามาพี่
ถ่ายออก ถ่ายส่งไลน์กลุ่มให้ ส่งให้นายก
นี่ไปส่งลงไลน์กลุ่มเด้ ส่งลงไลน์กลุ่มนี่ โอ้ย เปิดแฟลชอยู่บ่ ยันกะเว้นก็ได้
สวยหลังที่ไหนวะเนี่ย
เอ้า นี่ข้างล่างนี่
นั่นล่ะว่าแนวซับ
มันจะแบ่งเดี๋ยว มันจะแบ่งแต่ขาหลังขาหน้า มันจะแบ่งอยู่นี่
ขาหน้ามัน
จะแบ่งแต่ขาหลัง
โย
ขาหลังของคนเบิดนี่
อันนี้พูละ 1,000 ต้องแบ่งครึ่งอีกเด้ ได้ก็ได้กำไรอยู่แล้วล่ะ
ขาหลังขาหน้าเต็มกะละมังอยู่ ใครก็ซื้อที่ตลาด
เออ ใครก็ซื้อตลาด
อีหลี
เชื่อข่อย
โฆษณาขายอีก
การตลาดดีเฮ็ดให้สั่ง
โอ้ย มันบ่แม่นมันดีเด้อ ไอ้บ่ตาบ่ดื้อเนาะ
ท่านได้ว่าหยังอยู่
แจก มึงกูซื้อมึง
เอาจับขึ้นมากิน
เอาละที่คุณแบงค์อะ
ไปเลย ขาคุณมีด ข้าวตัว
ผมบอก
อยู่บนเตียงอ่ะ
เดี๋ยว
นั่นแหละได้ไหม
เบิดเลยบอกเอาไปมันหัน ไม่สั่ง ซื้อไป
เราขาวใหญ่3 ขวด บ่เบิดดอก
คุ้มอยู่
ได้อยู่น้ำ
เดี๋ยวกินไหม
ไหนๆกันไหนๆแล้ว
ไหนกันไหนล่ะ
เมาก็เมาเมาตัวบาด
เฮ็ดอันละหาไปรวด ถุงหน่อยนี่มันพ่อใหญ่ เอาถุงหน่อยนะใช่อันละ500
เขาเที่ยงผู้ใด
นี่เกี่ยวมากเลย อยู่นี่เงี้ย
500โอ้คนเดียว
หาไปรวด500
แกเอามึงเหรอแจก
500
บ่เบี้ยนี่เอาผู้เดียวโลด
ไป500ไปโลด
เอาแต่เรื่อง
งานแต่งหนู
บ่ใช่ก็แค่งาน
ถุงหน่อยนี่อยู่โอ้ย ที่เอาในเงี้ยน่ะมา
พี่เจ๊
สงสัยน่ะ
โอ้ยอ่อนอ่อนอ่อนพี่อ่อนไปน้ำกัน อ่อน
แข็งแข็งกันหัวมันไกล
พอมันที่ แหมเฮ้ยมันมาเฮ้ยสัญญากันไหนมา
ไปซื้อจักรยานตาม
ถ้ามึงตายก่อน
ซื้อจักรยาน
อันตัวเป็นเจ้าภาพ
ไป
กูตายแล้วกูเจ้าภาพ
นะ
แหมเอ้ย
คือไว้ดิ
โอ้ยบอกซอซื้อมาจอดดอกซอนั่น ซอซื้อมาจอด อยากออกกำลังกายเราซื้อมาจอด โอ้ยางเปียไปเลย ยางนอกก็กรอบไปแล้วกูว่านั่น
ของไผเลย
ฮะ อะไรก่อน